สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานีขอนำเสนอข่าวประชาสัมพันธ์ในหัวข้อ รู้หรือไม่ ข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับบำเหน็จบำนาญยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 2567 ผ่านระบบออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องขอหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่าย ปัจจุบันกรมบัญชีกลางเชื่อมโยงข้อมูลเงินได้และภาษีที่ได้หักนำส่งไว้กับสรรพากรผ่านระบบ DMyTax ของกรมสรรพากรให้อัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับบำเหน็จบำนาญสามารถตรวจสอบข้อมูล และยืนยันข้อมูลก่อนยื่นภาษีกรณียื่นผ่านระบบออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องขอหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่ายที่ส่วนราชการต้นสังกัดของท่านอีก เพียงยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี เป๋าตัง หรือ NDID ก็สามารถตรวจสอบและยืนยันข้อมูลเพื่อยื่นภาษีได้ทันที ลดข้อผิดพลาดในการกรอกข้อมูลแบบแสดงรายการภาษีมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากเดิมต้องรอได้รับหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่ายจากต้นสังกัด หรือดาวน์โหลดเอกสารจากระบบบำเหน็จบำนาญของกรมบัญชีกลาง เพื่อนำมากรอกในระบบ e-filing ของกรมสรรพากรอาจผิดพลาดในการกรอกข้อมูลได้ โดยระยะแรกกรมบัญชีกลางทำการเชื่อมข้อมูลของผู้รับบำนาญจำนวน 900,000 ราย ซึ่งสามารถยื่นแบบแสดงรายการ และตรวจสอบข้อมูลได้ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2568 และระยะที่ 2 สำหรับข้อมูลข้าราชการ และลูกจ้างประจำจำนวน 1,300,000 รายในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ และต้นเดือนมีนาคม 2568 ทั้งนี้หากผู้รับบำเหน็จบำนาญยังมีความประสงค์ขอรับหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่ายสามารถติดต่อขอรับได้ที่ส่วนราชการต้นสังกัดของผู้รับบำเหน็จบำนาญ หรือติดต่อกองบริหารการเบิกจ่ายเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญกรมบัญชีกลาง สำนักงานคลังเขตและสำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ของกรมบัญชีกลางหมายเลขโทรศัพท์ 022766400